ธุสาธุสาธุ
มิตรภาพไทยลาว สะพานมิตรภาพไทยลาว
อธิษฐานจิตกันเรียบร้อยแล้วนะครับนำธูปขึ้นปักบนกระถางธูปมงคลของด้านข้างนี้ได้เลยนะครับ
เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาว
พระยานาคท่านจะประทานพร
แห่งที่สองโอ้ยลมแรงมากเลย
อวยพรชัยความศักดิ์สิทธิ์นี้แด่พวกเรา
ตำนานมุกดาหารมหัศจรรย์นี่ไง
นะครับขอความสำเร็จ ขอพรนี้
พระธาตุพนม
จง
พญาศรีพงษ์นคราชพญานันทราช
เรียนเชิญเลยนะครับความกรุณาด้านหน้าเลยพญานาคทางด้านหน้าท่านนี้มาเข้ามาด้านหน้าเลยนะครับ
ก่อสร้าง มหัศจรรย์เฮ้ย
วันนี้นอกจากว่าจะมีมนุษย์เข้ามาแล้วนะครับยังมีเทพเทวดาจำแรงแปลงกายติดตามการเข้ามายังเรือนทองเพชรมุกดาหารแห่งนี้กันด้วยนะครับขอความเจริญรุ่งเรืองนี้จงบังเกิดเกิดขึ้นนะครับจงโชคดีที่มีโอกาสได้ต้อนรับเทพเทวดาที่เดินทางการเข้ามาในครั้งนี้ด้วยนะครับเรียนเชิญเลยนะครับเดินตรงกันเข้ามาแล้วพร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกันด้วยความตั้งใจนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับอิมินาสการเรนะ
มหัศจรรย์ น่า ครับ เชื่อ ความเชื่อ สะพานมิตรภาพ เป็นพญานาคราช เป็นสะพาน พญานาคราช
ชัยยะชัยยะ
โอ้โหลมแรงมากลมจากประเทศลาว
เพชรภัทระ ราชนาคา
ลมอยู่
มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อาริยะเมตไตรโย
ลมแรงจากประเทศลาวนะ
โพ ธิสัตโต นะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุตั้งจิตอธิษฐานขอพรแด่องค์พญานาคพญานาคนี้ท่านจะเป็นเทพผู้ปกปักรักษาคุ้มครองมนุษย์และลูกหลานทุกคนขอให้ทุกคนในที่นี้จงประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจ
แม่น้ำโขงคนเยอะ คนเยอะไม่ขึ้นเหรอไม่ขึ้นหรอกคนมันเยอะ สะพานมิตรภาพไทยลาว
และมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ
นี่ถ่ายนี่เห็นโขง
อธิษฐานจิตเรียบร้อยแล้วนะครับนำธูป
เห็นพญานาคราชเนี่ย เพิ่นถ่ายตรงนี้เอา
บนกระถางธูปมงคลใหญ่ด้านข้างนี้
ไหมถ่ายให้ไหม
นะครับ
เอาไหม ไหน
เราโชคดีนะครับเรามีโอกาสได้ต้อนรับลูกหลานสายญาณพญานาคทุกคนจากนะครับอธิษฐานนี้ลูกหลานสายญาณพญานาคจะมารวมตัวกันจะมาร่วมด้วยช่วยกันในการก่อสร้างลานพญานาคแห่งนี้ของจังหวัดมุกดาหารร่วมกันด้วยความธรรมชาติ ด้านล่างนี่ลองดูด้านล่างนี่ยังมาด้านนี้ลงยัง เรียนเชิญเลยใครที่อยากจะไปในด้านล่าง
เดี๋ยว
เดินตรงถึงเคาน์เตอร์เลี้ยวขวาลงด้านล่างถ้ำอัญมณีนะครับขอทุกท่านเชิญเลยนะครับเชิญตรงนี้เลย
ยืนเนี่ยภาพหนึ่ง
พร้อมแล้วนะครับอธิษฐานจิตให้ดีๆหน้าองค์พญานาค งามเพชรภัทระองค์นี้พร้อมแล้วนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต
เอาภาพหนึ่ง ยืนตอนนี้พอเดี๋ยวลมมันแรงมากเลย
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกล่าวตามนะครับอิมินาสการเรนะ
สะพานมิตรภาพไทยลาว แห่งที่สอง แต่ลมแรงมั้ง
ชัยยะชัยยะ เพชรภัทระ
ลม
ราช
จากประเทศลาว
นาคา มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อาริยะเมตไตรโย
นะ
โพธิสัตโต
เดินไปฝั่งโน้นเร็ว
นะโม ทายะสาธุสาธุสาธุ
สะพานมิตรภาพไทยลาวคนก็มาเที่ยวกันเยอะนะ เป็นน้ำโขงนี่ลมแรงมากๆเลยวันนี้ลมแบบโอ้ ดูลมดิ ลมแรงลมมันแรง ลมแรง ลมแรง แต่ลมแรง20 บาทเขาก็เก็บกลับไปกลับมาแล้วแหละมันขึ้นอยู่ที่ความเชื่อ เอาดอกไม้ไป เดี๋ยวผมเดินไปถ่ายรูปแถวนั้นก่อนแล้วกัน มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว ห้ามเด็ดขาด นี่ไง หรือว่าอยู่ตรงนี้ก็ได้นี่ มิตรภาพไทยลาว ลมแรงมากเลย โอ้ดูดิ ไม่น่าเชื่อว่า ลมแรงฝั่งโน้นก็จะเป็นของประเทศเพื่อนบ้านนะฮะแต่ว่าวันนี้ทำไมลมมันแรงเลย นะเป็นอันนี้คือเป็นแม่น้ำโขงฮะเป็นฝั่งเพื่อนบ้านคือประเทศ สุวรรณเขตก็คือประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะเป็นประเทศเพื่อนบ้านลม ที่จริงตรงนี้เขาน่าจะทำกังหันนะ น่าทำกังหัน แรงมากทำเป็นกังหันนะ ลมแรงจริงๆกังหันเองได้ ฝั่งโน้นเป็นแม่น้ำโขง แม่น้ำโขง ลมมันแรง นั่นแหละเป็นสะพานข้ามไปฝั่งโน้นก็ เป็นเพื่อนบ้านฝั่งนี้เป็นฝั่งไทยฝั่งโน้นก็เป็นฝั่งสุวรรณเขต